สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพามาอัปเดตฟ้าทะลายโจรนะคะ เคยลงให้ชมกันไปครั้งหนึ่งแล้วนะตอนนี้หน้าฝนต้นเก่าที่เราตัดนะรากเขายังเหลืออยู่เขาก็แตกต้นใหม่ขึ้นมานะแล้วก็พวกที่เป็นเมล็ดที่ร่วงลงไปในดิน ก็เริ่มแตกต้นอ่อนขึ้นมาเยอะมากนะคะ ที่สวนของย่านี่ตอนนี้จะเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ข้างบ้านเลยนี่อยู่ใต้ต้นโมกนะ สำหรับฟ้าทะลายโจรนี่เป็นสมุนไพรที่คู่กับคนไทยเรามาตั้งแต่โบราณโบราณนะคะ ที่ชาวบ้านยังใช้กันอยู่นะ ส่วนมากก็ใช้ต้นสดๆนะคะ มาต้มน้ำดื่มเลยนะ แต่ในระยะเวลาการใช้ฟ้าทะลายโจรนี่เราก็ต้องมีช่วงนะคะ อย่างเหมือนในภาพนี้เนี่ยยังอ่อนเกินไปนะคะ ยังใช้ไม่ได้ต้องรอให้แก่กว่านี้นะคะ จนกระทั่งเขาเริ่มจะออกช่อดอกแล้ว ใบเขาก็จะเริ่มแก่แล้วนั่นแหละ เราถึงจะนำมาใช้ จึงจะมีคุณสมบัติทางยานี่สูงนะ ถ้าเป็นใบอ่อนแบบนี้นะคะ คุณสมบัติทางยาเขาก็ยังน้อยอยู่นะ เพราะว่าใบยังไม่แก่พอ เป็นสมุนไพรที่มีรสขมนะ ขมมากนะ ส่วนมากคนจะไม่ค่อยชอบรับประทาน ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็จะมีการทำฟ้าทะลายโจรแบบผง แล้วก็อัดแคปซูลจำหน่ายนะ ซึ่งเขาก็มีการวิเคราะห์วิจัยกันว่าสามารถที่จะ ต้านโควิดได้ ที่จริงแล้วย่าก็ว่ามันน่าจะสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราได้นะคะ เพราะว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยเขาจะ มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสพวกนี้นะคะ อย่างเวลาเรามีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว หรือว่ามีอาการคล้ายๆจะเป็นหวัดเนี่ย ถ้าเอาใบของฟ้าทะลายโจรเนี่ยมาต้มน้ำดื่ม วันสองวันเนี่ยอาการก็จะดีขึ้นทันทีเลยนะคะ หรือว่ามีอาการระคายคอเจ็บคอเนี่ยต้มดื่มวันเดียวก็จะเห็นผลนะ อันนี้ส่วนมากชาวบ้านเราก็จะใช้แบบนี้ คือเวลามีอาการเราถึงจะเอามาต้มกินนะคะ ถ้าปกติเราก็จะไม่ค่อยเอามากินกันนะ เพราะว่ามันมีรสขมมาก แล้วอีกอย่างการรับประทานสมุนไพรนี่ก็ไม่ควรทานติดต่อกันนานเกิน 5 หรือ 6 วันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีข้อขัดแย้งกันว่ารักษาไม่ได้บ้าง หรือว่าไม่เป็นผลบ้างพวกนี้เราก็ รับประทานไว้เอามาต้มดื่มไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เนี่ยมันอย่างน้อยๆมันก็ยังรักษาอาการหวัดนะคะ หรือว่าสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรา ฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะไปเชื่อนะคะ เชื่อในคำพูดหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆที่ให้มานะ คนที่ไม่เคยใช้สมุนไพรเขาก็จะบอกว่าไม่ดีนะคะ แต่คนที่ได้ใช้เขาก็จะบอกเห็น ดีเห็นงามว่ามันดีนะคะ อันนี้รางเนื้อชอบรางยานะคะ คนไหนใช้ได้ผลเราก็ใช้นะ อันนี้ย่าถือว่าเป็นสมุนไพรที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของเรามาตั้งแต่โบราณโบราณ ก็เลยนำเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เผื่อบางคนอาจจะอยากรักษาทางสมุนไพรอย่างนี้เราก็สามารถนำมาต้มดื่มได้นะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ไม่มีอันตรายอะไรมากมายนะคะ มีการใช้ที่ง่ายนะไม่ซับซ้อน แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงนะ ข้อห้ามคือเราอย่ารับประทานมากเกินไปนะคะ โดยเฉพาะฟ้าทะลายโจรนี่นะคะ เขาจะมีฤทธิ์คล้ายๆกับยาปฏิชีวนะนะ ถ้าหากว่าเราเอามารับประทานมากเกินไป อาจจะทำให้มีอาการแพ้นะ เกิดการแพ้ได้นะ เราก็ควรจะศึกษาเรียนรู้จากแพทย์แผนไทยหรือว่าเภสัชกรแผนไทยให้ชัดเจนก่อนนะคะ วันนี้ย่าจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ